สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การเปรียบเทียบระหว่างแผนที่ Petal Maps ของ Huawei แล้วก็ Google Maps นะครับ ใช้การเดินทางนะครับไปเดอะมอลล์บางแคนะครับ ก็อันนี้ในคลิปผมจะย่นระยะเวลาดูกันนะครับ ก็เวลาใกล้เคียงกันมากครับ ต่างกันที่ ยู ไอ นะครับ ของ Google เราใช้มานานแล้วแน่นอนครับ ก็มีความยืดหยุ่นด้วยนะครับ แต่ในส่วนของ Huawei ก็มี ยู ไอ ที่สวยงามมากขึ้น แล้วก็ที่ผมชอบคือตรงที่มีทางแยกนะครับ แล้วก็จะขึ้นเลนให้นะครับ แล้วก็รวมทั้งตัวไฟแดงจะบอกนะครับ ก็ดีคนละแบบครับ มาดูกันเลยครับ
Hey boy. Okay. You on my level then shoot, I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와 공기도 달라. So high, I don't see you. You talking to just yeah, I kill it. Mean ass spit like a villain. It's getting boring. 너무 매력 없는 너.
Hmm, let's see.
ครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการรีวิว สอง แผนที่ map นะครับจาก Huawei ก็คือ Petal Maps แล้วก็ Google Maps นะครับ ตอนนี้ผมเดินทางถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถูกใจตัวไหนก็เลือกใช้กันได้เลยนะครับ ตามสะดวกครับ ขอบคุณครับ